สวัสดีครับนักเรียนครับก็ในคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสุดท้ายแล้วนะครับในเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็การนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องของแผนภูมิแท่งนะครับแผนภูมิแท่งวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการนะครับการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิแท่งพหุคูณนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิแท่งส่วนประกอบนั่นเองนะครับ แผนภูมิแท่งนะครับหรือว่า bar chart เนี่ยก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลด้วยแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับโดยใช้ความสูงหรือความยาวของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับแต่ละรูปเนี่ยแสดงความถี่ของข้อมูล ในแต่ละตัวแปรที่สนใจศึกษานั่นเองนะครับตรงนี้นะครับ ก็รูปแบบของแผนภูมิแท่งนะครับก็มีสามรูปแบบด้วยกันนะครับที่เราจะศึกษาเนี่ยก็คือแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวนะครับแผนภูมิแท่งพหุคูณนะครับแล้วก็แผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะครับรูปแบบก็จะเป็นลักษณะในรูปแบบนี้นั่นเองนะครับ เรามาดูแผนภูมิแท่งแรกกันเลยนะครับก็คือแผนภูมิแท่งเชิงเดี่ยวนะครับก็คือเรียกว่า simple bar chart เนี่ยก็เป็นแผนภูมิแท่งที่ สนใจตัวแปรนะครับตัวแปรที่เราสนใจเนี่ยเพียงตัวเดียวนะครับโดยที่แสดงข้อมูลแล้วก็ความถี่ของข้อมูลเนี่ยเพื่อเปรียบเทียบความถี่ของแต่ละข้อมูลนั่นเองนะครับแต่ละข้อมูลนั่นเองนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นนะครับในเรื่องของการสำรวจ แบบสำรวจแบบสอบถามเนี่ยครับจำนวนหนึ่งร้อยคนนะครับสามารถแสดงจำนวนของผู้ใช้สื่อสังคมออนไลน์หลักแต่ละอย่างเนี่ยดังตารางนี้เลยนะครับเราจะนำข้อมูลที่ในรูปแบบของตารางความตารางความถี่เนี่ยนะครับมาแสดงในรูปแบบของแผนภาพนะครับซึ่งก็จะมี Facebook นะครับก็จะมีความถี่เท่ากับสี่ร้อยหกสิบนะครับ Instagram ก็คือสามร้อยหกสิบนะครับ Twitter ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบอื่นๆเลยเนี่ยก็คือห้าสิบนะครับรวมกันแล้ว หนึ่งพัน นะครับ หนึ่งพัน พอดีนะครับก็จากข้อมูลตรงนี้นะครับเราสามารถนำเสนอด้วยรูปแบบของแผนภูมิแท่งนะครับเชิงเดี่ยวนะครับก็คือในรูปแบบนี้เลยนะครับซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับแผนภูมิแท่งเนี่ยก็จะแสดงว่ารูปรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากของเราเนี่ยครับก็จะแสดงเป็นความสูงนะครับซึ่งแสดงเป็นความถี่ของข้อมูลนั่นเองนะครับของของแต่ละค่าด้วยนั่นเองนะครับซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นะครับเราจะสามารถสรุปนะครับข้อมูลได้เนี่ยก็คือเราจะเห็นว่านะครับข้อมูลตรงนี้จะเห็นว่านะครับผู้ตอบตอบแบบสอบถามเนี่ยที่ใช้ Facebook มีจำนวนมากที่สุดนะครับจากเห็นแผนภูมิแท่งเนี่ยเราจะสามารถสังเกตได้ง่ายมากเลยนะครับแล้วก็ จะสังเกตเห็นว่านะครับ Facebook กับ Twitter เนี่ยก็จะเป็นที่นิยมค่อนข้างมากนะครับซึ่งก็จะมากกว่านะครับสังคมหลักอื่นๆอย่างมากนั่นเองนะครับอย่างมากนั่นเองนะครับ ก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปแบบของอะไรครับแผนภูมิแท่งนะครับแผนภูมิแท่ง พหุคูณนะครับก็จะเป็น multiple bar chart นะครับก็เป็นภูมิแท่งที่มีตัวแปรนะครับที่สนใจศึกษาเนี่ยสองตัวแปรขึ้นไปนะครับโดยจะแสดงข้อมูลของแต่ละตัวแปรที่สนใจบนแกนเดียวนะครับและ ความถี่ร่วมของตัวแปรที่สนใจศึกษาด้วย แท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีตัวแปรที่เราสนใจสองตัวแปรขึ้นไปนั่นเองนะครับตัวแปรขึ้นไปนั่นเองนะครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับก็ จากการสำรวจข้อมูลเดิมของเราเนี่ยแต่ว่าตรงนี้นะครับเราเพิ่มตัวแปรขึ้นอีกตัวแปรคือเรื่องของเพศนะครับก็แยกเป็นเพศชายกับเพศหญิงนะครับก็จากข้อมูลดังตารางตรงนี้นะครับ จากข้อมูลตรงนี้นะครับเราสามารถนำข้อมูลมา นำเสนอในรูปแบบของแผนภูมิแท่งพหุคูณนะครับก็ได้ดังรูปแบบตรงนี้นะครับก็คือแยกเป็นเพศชายกับเพศหญิงนะครับมีสองตัวแปรนะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวแปรที่เป็นสื่อสังคมหลักกับตัวแปรที่เป็นเพศนะครับก็จะมีสองแท่งคือแท่งเพศชายกับเพศหญิงนั่นเองนะครับเพศชายกับเพศหญิงนะครับเพศชายกับเพศหญิงนั่นเองนะครับ นะครับจาก สิ่งที่เราเรียนรู้นะครับลองมาดูตัวอย่างนี้แล้วลองตอบคำถามกันดูนะครับตอบคำถามกันดูนะครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับก็จากการสำรวจนะครับประเภทของเครื่องดื่มที่ลูกค้าชื่นชอบมากที่สุดเนี่ยโดยมีผู้ตอบแบบสอบถามเนี่ยจำนวนสี่ร้อยคนนะครับซึ่งเป็นลูกค้าของร้าน A B C หรือ D นะครับร้านใดร้านหนึ่งถึงร้านเดียวนะครับได้ ผลสำรวจดังแผนภูมิแท่งพหุคูณต่อไปนี้นะครับก็เราจะมาตอบคำถามสองคำถามด้วยกันนั่นก็คือถ้า มีผู้ตอบแบบสอบถามของลูกค้าในแต่ละร้านเนี่ยเป็นจำนวนเท่ากันนะครับจงหาว่าลูกค้าที่ชื่นชอบนมสดไข่มุกมากที่สุดกี่คนนะครับแล้วก็ข้อที่สองเนี่ยคือถ้าเราไม่ทราบจำนวนลูกค้าของร้าน C แล้วก็ร้าน D เนี่ยเราจะสามารถสรุปได้หรือไม่ว่านะครับจำนวนลูกค้าของร้าน C เนี่ยที่ชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุดเนี่ยเป็นจำนวนมากกว่าลูกค้าของร้าน D ที่ชอบโกโก้ไข่มุกมากที่สุดนะครับเพราะเหตุใดนะครับเพราะเหตุใดนะครับสามารถหยุดคลิปแล้วลองตอบคำถามดูก่อนได้นะครับ ก็จากคำถามที่หนึ่งนะครับนี่นะครับจากคำถามที่หนึ่งนะครับเราก็ถามว่านะครับ ผู้ที่ตอบ แบบสอบถามนะครับถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยถ้าแต่ละร้านเนี่ยจำนวนเท่ากันนะครับเราจะหาว่า ลูกค้าที่ชอบ อะไรนะครับ นมสดไข่มุกมากที่สุดมีกี่คนนะครับก็สามารถตอบได้ไหมตอบได้นะครับตัวนี้นะครับก็บอกว่าจากการสำรวจเนี่ยลูกค้าเนี่ยมีทั้งหมดเท่าไหร่ครับสี่ร้อยคนนะครับถ้าแต่ละร้านมีค่าเท่ากันนะครับมีจำนวนลูกค้าเท่ากันนะครับนั่นหมายความว่าแต่ละร้านก็จะมีจำนวนลูกค้าเท่ากับเท่าไหร่ครับจำนวนหนึ่งร้อยคนเท่ากันนั่นเองนะครับมีจำนวนหนึ่งร้อยคนเท่ากันนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จะแสดงว่านะครับเราสามารถนำนะครับค่าแต่ละค่ามารวมกันได้เลยแล้วระบุจำนวนคนได้เลยนั่นเองเพราะหนึ่งร้อยคนก็เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีเป็นหนึ่งร้อยพอดีนะครับก็จะเป็นสี่สิบบวกสี่สิบบวกยี่สิบหกบวกยี่สิบสี่นะครับของนมสดไข่มุกเนี่ยมากที่สุดก็รวมกันแล้วก็คือหนึ่งร้อยสามสิบคนนั่นเองนะครับหนึ่งร้อยสามสิบคนนั่นเองนะครับ คำถามที่สองครับถ้าเราไม่ทราบจำนวนลูกค้าของร้าน C และก็ร้าน D เนี่ยเราจะสามารถสรุปข้อมูลดังต่อไปนี้ได้ไหมนะครับคือจำนวนลูกค้าของร้าน C เนี่ยที่ชื่นชอบไข่โกโก้ไข่มุกมากที่สุดนะครับมีจำนวนมากกว่าจำนวนลูกค้าของร้าน D ที่ชื่นชอบโกโก้ไข่มุกมากมากที่สุดได้หรือไม่นะครับเพราะเหตุใดนะครับเพราะจากจากข้อมูลเนี่ยนะครับ จากข้อมูลร้าน C กับร้าน D เนี่ยก็คือเป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับของร้าน C เป็น สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ร้าน D เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราสามารถบอกได้ไหมนะครับอันนี้คือเป็นร้อยละนะครับเป็นร้อยละหรือเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะครับซึ่งแน่นอนครับไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่า ตัวนี้เนี่ยเราบอกเป็นอัตราส่วนร้อยละมาแต่เราไม่รู้ว่าแบบสอบถามจริงเนี่ยมีจำนวนหนึ่งร้อยคนหรือไม่นะครับถ้าถ้าเกิดว่าร้าน C เนี่ยนะครับมีคนตอบแบบสอบถามเพียงหนึ่งร้อยคนนะครับก็จะมีเพียงแค่สิบเจ็ดคนเท่านั้นที่ที่ชอบนะครับแต่ถ้าร้าน D เนี่ย ตอบคำถามถึงสองร้อยคนเนี่ยก็จะพบว่าร้าน D เนี่ยนะครับมีถึงสามสิบคนนะครับที่ชอบโกโก้ไข่มุกนมสด อ่าโกโก้ไข่มุกนะครับโกโก้ไข่มุกนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมากกว่าร้าน C ร้าน D มันก็จะมากกว่าร้าน C นั่นเองนะครับซึ่งมันสามารถบอกได้นั่นเองนะครับถ้าเราไม่รู้จำนวนที่แน่นอนนะครับจำนวนที่แน่นอนนะครับ ตรงนี้นะครับก็ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของนะครับ แผนภูมิแท่งนะครับส่วนประกอบนะครับก็จะเป็นผลแท่งที่แสดงจำนวนนะครับแล้วก็ส่วนประกอบของจำนวนรวมนั้นโดยแบ่งออกเป็นส่วนย่อยนะครับก็จะแสดงในคล้ายรูปแบบนี้นั่นเองนะครับรูปแบบนี้นั่นเองนะครับ ก็นะครับก็จากข้อมูลเดิมของเรานะครับเมื่อกี้เรานำเสนอด้วยแผนภูมิแท่งพหุคูณนะครับเราลองตัวนี้เรามานำเสนอด้วยแผนภูมิแท่ง แบบส่วนประกอบบ้างนะครับส่วนประกอบบ้างนะครับก็สามารถแสดงได้ไหมก็ได้นะครับก็คือเราก็แยกเป็นสองส่วนก็คือเพศชายกับเพศหญิงนั่นเองนะครับแสดงไว้ในแท่งเดียวกันเลยในแท่งเดียวกันเลยนะครับก็คือเป็นเพศชายแล้วก็เพศหญิงก็คือสองร้อยยี่สิบกับสองร้อยสี่สิบนะครับของ Facebook นะครับแล้วก็ของ Instagram ก็จะเป็นอะไรครับหนึ่งร้อยสามสิบกับสองร้อยสิบใช่ไหมครับแล้วก็ Twitter นะครับ Twitter ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับก็เป็นสี่สิบกับเก้าสิบแล้วก็เป็นของอื่นๆก็เป็นสามสิบห้ากับสิบห้านั่นเองนะครับก็สามารถแสดงในรูปแบบนี้ได้นะครับซึ่งแน่นอนว่าก็จะมีการแสดงในรูปแบบรูปแบบหนึ่งก็คือถ้าหากนะครับเรานำเสนอข้อมูลได้รูปแบบของร้อยละได้ไหมได้นะครับเป็นความถี่สัมพัทธ์ในรูปแบบของร้อยละนะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าเราจะต้องมาหาในรูปแบบของร้อยละก่อนนะครับความถี่แบบร้อยละนะครับยังจำได้กันอยู่ไหมครับที่เราเรียนในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับก็ แน่นอนครับเราก็นำจำนวนนะครับหาด้วยจำนวนทั้งหมดก็คืออย่างเช่นตัวนี้ก็คืออย่าง Facebook นะครับของเพศชายก็เป็นสองร้อยยี่สิบหารด้วยสี่ร้อยสี่สิบถูกไหมครับสี่ร้อยสี่สิบและอ่าสี่ร้อยหกสิบนะครับขออภัยสี่ร้อยหกสิบนะครับแล้วคูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับก็จะเท่ากับอะไรครับ สี่สิบเจ็ดจุดแปดสาม นั่นเองนะครับก็หาให้ครบทุกอันครับหาครบทุกค่านะครับก็ครบทุกค่าพอครบทุกค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็จะมานำเสนอด้วยแผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะครับก็ใส่ในแท่งเดียวกันก็คือในแต่ละแท่งเนี่ยเราก็จะสามารถแสดงได้แบบนู้แบบนี้นะครับก็คือแต่ละแท่งก็จะเป็นหนึ่งร้อยร้อยละหนึ่งร้อยเท่ากันนะครับก็แยกเป็นเพศชายกับเพศหญิงนะครับเพศชายกับเพศหญิงในรูปแบบนี้นะครับเพศชายกับเพศหญิงรูปแบบนี้ที่ในแต่ละแท่งมีค่าเท่ากับร้อยละหนึ่งร้อยเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากันนั่นเองนะครับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน จากที่เราดูตัวอย่างมาแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองตอบคำถามกันดูบ้างนะครับจากตัวอย่างนะครับก็จากการสำรวจความต้องการเรียนภาษานะครับที่สามของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกนะครับของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งมีจำนวนเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบแปดคนจากสามห้องเรียนนะครับสามห้องเรียนนะครับอ๋อขออภัยนะจากสี่ห้องเรียนนะครับสี่ห้องเรียนนะครับโดยที่มีเลือกภาษาจีนภาษาเกาหลีภาษาญี่ปุ่นนะครับสี่ห้องเรียนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราก็จะมีคำถามด้วยกันสองคำถามด้วยกันนะครับจงพิจารณาว่าโรงเรียนควรเปิดสอนภาษาใดให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีหกจึงจะสอดคล้องกับความต้องการของนักเรียนมากที่สุดนะครับนี่ข้อที่หนึ่งนะครับข้อที่สองนะครับถ้าในแต่ละห้องนะครับมีระบุจำนวนแล้วก็คือชั้นมหกทับหนึ่งมีห้าสิบคนนะครับหกทับสองมีห้าสิบคนมหกทับสามมีสี่สิบแปดคนแล้วก็มหกทับสี่เนี่ยมีสี่สิบคนตามลำดับนะครับจงหาว่านักเรียนมีความต้องการเรียนภาษาจีนมากหรือน้อยกว่านักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นรวมกันนะครับหยุดคลิปแล้วก็ลองทำดูก่อนได้นะครับตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนครับจากข้อมูลนะครับจากข้อมูลถ้าเราพิจารณาว่า ควรเปิดสอนภาษาใดนะครับให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเนี่ยเราก็สามารถตอบได้เลยใช่ไหมครับว่าภาษาไหนครับก็ต้องเป็นภาษาอะไรครับภาษาจีนนั่นเองนะครับเนื่องจากสังเกตเห็นว่านะครับในแต่ละห้องทั้งสี่ห้องเนี่ยความนิยมภาษาจีนเนี่ยจะสูงที่สุดเลยนะครับสูงที่สุดในแต่ละห้องนะทั้งสี่ห้องเนี่ยนะครับทั้งสี่ห้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นควรจะเลือกเปิดภาษาจีนนะครับภาษาจีนนั่นเองนะครับ ก็คำถามที่สองนะครับคำถามที่สองถ้าแต่ละห้องระบุไว้ก็คือเป็นห้าสิบ ห้าสิบ สี่สิบแปดแล้วก็สี่สิบตามลำดับเนี่ย จะบอกว่าภาษาจีนนะครับมีมากหรือมีน้อยกว่าภาษาเกาหลีและภาษาญี่ปุ่นรวมกันนะครับคิดเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับในการหาตรงนี้นะครับเมื่อระบุจำนวนเรียบร้อยเราก็ต้องการหาจำนวนของคนที่ต้องการเรียนภาษาจีนก่อนก็จาก ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับห้าสิบสองส่วนที่หนึ่งร้อยแล้วคูณด้วยห้าสิบนะครับก็บวกกับสี่สิบสี่ส่วนหนึ่งร้อย คูณด้วยห้าสิบแล้วก็บวกด้วยห้าสิบส่วนด้วยหนึ่งร้อยคูณด้วยสี่สิบแปดบวกด้วยหกสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสี่สิบนะครับก็เท่ากับเก้าสิบหกคนนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ของภาษาจีนนะครับต่อไปก็เป็นของภาษาเกาหลีแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นครับ ก็เป็นสี่สิบแปดส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยห้าสิบบวกด้วยห้าสิบหกส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยห้าสิบบวกด้วยห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสี่สิบแปดแล้วก็บวกด้วยสี่สิบส่วนหนึ่งร้อยคูณด้วยสี่สิบก็เท่ากับเก้าสิบสองนะครับซึ่งจากข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถสรุปได้เลยว่านักเรียนที่มีความต้องการเรียนภาษาจีนมากกว่านักเรียนที่ต้องการเรียนภาษาเกาหลีและญี่ปุ่นรวมกันก็คิดเป็นจำนวนเท่ากับเท่าไหร่ครับสี่คนนั่นเองนะครับก็เก้าสิบหกกับเก้าสิบสองก็สี่คนนั่นเองนะครับ ก็สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้นะครับก็จะมีด้วยกันนะครับสามรูปสาม ในเรื่องของแผนภูมิแท่งเนี่ยก็คือสามรูปแบบด้วยกันนะครับก็แผนภูมิแท่งนี่คือการนำเสนอข้อมูลด้วยนะครับแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยการตั้งและแนวนอนนะครับโดยใช้ความสูงและความยาวของแท่งสี่เหลี่ยมมุมฉากเนี่ยแทนความถี่ของข้อมูลในแต่ละตัวแปรที่เราสนใจศึกษานั่นเองนะครับในศึกษานะครับแผนภูมิแท่งนะครับเชิงเดี่ยวก็คือแผนภูมิแท่งที่ส่วน มีตัวแปรที่เราสนใจศึกษาเนี่ยเพียงตัวเดียวนะครับในการนำเสนอข้อมูลแล้วก็ ความถี่ของข้อมูลนะครับ เพื่อเปรียบเทียบความถี่ของข้อมูลในแต่ละค่าในแต่ละข้อมูลนั่นเองนะครับ แต่ละข้อมูลนั่นเอง นะครับแผนภูมิแท่งพหุคูณครับพหุคูณก็จะเป็นอะไรครับแผนภูมิแท่งที่สนใจศึกษาเนี่ยมีตั้งแต่สองตัวแปรขึ้นไปนะครับสองตัวแปรขึ้นไปนั่นเองนะครับ ก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ โดยที่ เขียนในแกนเดียวกันนะครับ ความถี่ร่วมกันในตัวแปรที่เราสนใจศึกษานะครับนั่นเองนะครับ แล้วก็แผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะครับ ก็จะเป็นแผนภูมิแท่งที่แสดงจำนวนนะครับ รวมหรือส่วนประกอบของจำนวนนั้นร่วมรวมกันนะครับ รวมจำนวนรวมนั้นนะครับ โดยแบ่งเป็นส่วนย่อยๆนั่นเองนะครับ ก็นำแผนภูมิแท่งแบบพหุคูณเนี่ยมาทำเป็นแผนภูมิแท่งส่วนประกอบนั่นเองนะครับ ส่วนประกอบนั่นเองนะครับซึ่งจากที่เรียนรู้ในคลิปนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อยากให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่ สองจุดสอง นะครับ ในข้อที่ สอง สี่ แล้วก็ ห้า ดูในหนังสือสสวทนะครับของเรานะครับอันนี้ยังไม่เข้าใจนะครับ ก็ลองดูคลิปนี้ซ้ำอีกครั้งหรืออ่านหนังสือเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ